เวลาเห็นคอลเลกชันใหม่ของน้อง Labubu หรือน้อง Crybaby ออกนี่ เคยรู้สึกใจสั่นๆกันบ้างไหมครับ ตอนนี้ต้องยอมรับเลยว่าปรากฏการณ์ Art Toy Fever นี่มันฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมืองจริง ๆ วันนี้แหละครับ เราจะมาแกะกล่องความลับทางจิตวิทยากัน ว่าทำไมกล่องสุ่มเล็ก ๆ แค่นี้ ถึงมีพลังดึงดูดมหาศาลให้เราหยุดจุ่มไม่ได้เลย ภาพที่เห็นกันจนชินตาเลยใช่ไหมครับ ตามห้างตอนนี้คือคนต่อแถวกันยาวเหยียด บางคนก็กำลังตั้งอกตั้งใจเขย่ากล่อง ฟังเสียงอย่างกับเป็นเซียน คือบางคนถึงกับพกตาชั่งดิจิตอลมาด้วยซ้ำ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะเดาให้ได้ว่าข้างใน คือตัวที่อยากได้หรือเปล่า เอ๊ะ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรที่ทำให้คนเรายอมจ่ายเงิน เพื่อซื้อความไม่แน่นอนที่อยู่ในกล่องทึบๆแบบนี้ จะบอกว่าคำตอบของคำถามเมื่อกี้นี่อาจจะเซอร์ไพรส์นิดนึงนะ เพราะเอาเข้าจริงแล้วสิ่งที่จ่ายเงินซื้อไปน่ะ มันไม่ใช่แค่ตุ๊กตาพลาสติกครับ แต่เรากำลังจ่ายเงินเพื่อซื้อความตื่นเต้น ซึ่งมันเป็นผลมาจากปฏิกิริยาเคมีที่ทรงพลังมากๆในสมองเรา โดยมีสารที่ชื่อว่า Dopamine เป็นพระเอกของเรื่องนี้เลย เอาละครับ ทีนี้เรามาลองถอดรหัสสมองของเรากันหน่อยดีกว่าว่าไอ้กลไกที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไงทำไมแค่การลุ้นเปิดกล่อง Art Toy มันถึงส่งผลกับเราได้มากมายขนาดนี้ ความลับที่ทำให้เราติดหนึบอยู่กับกล่องสุ่มเนี่ย มันมีชื่อเรียกทางจิตวิทยาเลยครับว่า การให้รางวัลแบบแปรผัน ซึ่งมันก็คือกลไกเดียวเป๊ะๆกับที่ทำให้คนหยุดหมุน slot machine ไม่ได้ หรือแม้กระทั่งการที่เราหยุดไถฟีดโซเชียลมีเดียไม่ได้ เพราะเราไม่รู้เลยว่าโพสต์ต่อไปที่เราจะเจอเนี่ย มันจะน่าสนใจแค่ไหน หลักการเดียวกันเป๊ะเลยครับ อ่ะ ลองนึกภาพตามกันดูนะ ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเปิดกล่องนี้ปุ๊บจะได้น้อง Labubu ชุดชาวนาแน่ ๆ ความตื่นเต้นมันก็คงมีไม่มากเท่าไหร่จริงไหมครับ แต่ถ้าเราไม่รู้เลยว่าข้างในจะเป็นน้องชุดชาวนา ชุดเห็ด หรืออาจจะแจ็คพอตเป็นตัว secret ที่หายากสุดๆ โอ้โห ความรู้สึกมันต่างคนละเรื่องเลยใช่ไหมครับ ไอ้ความไม่รู้นี่แหละครับ คือเชื้อเพลิงชั้นดีเลย ที่ทำให้สมองเราตื่นตัว แล้วก็หลั่งสารแห่งความสุขออกมา ถูกต้องเลยครับ Dopamine เนี่ยมันไม่ใช่แค่สารแห่งความสุขนะ แต่มันคือสารเคมีแห่งการแสวงหา และการคาดหวัง มันจะคอยกระซิบอยู่ข้างหูเราตลอดว่า อีกนิดสิ อีกกล่องเดียวนะ ครั้งหน้าต้องเป็นของเราแน่ๆ สมองของเราจะเสพติดความรู้สึกลุ้นแบบนี้แหละครับ และนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้เราอยากจะลองอีกครั้ง แล้วก็อีกครั้ง ทีนี้คำถามที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ แล้วช่วงเวลาไหนกันล่ะ ที่เรารู้สึกฟินที่สุด ตอนที่เห็นตัว Secret อยู่ในมือแล้ว หรือว่าเป็นช่วงเวลาอื่นกันแน่ อืมคำตอบอาจจะสวนทางกับที่หลายคนคิดเลยนะ โอ้โห ตรงนี้แหละครับที่มันพีคมาก งานวิจัยทางประสาทวิทยาเขาค้นพบว่า โดพามีนในสมองเราจะพุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุด ในช่วงเวลาที่เรากำลังลุ้นกำลังเขย่ากล่องกำลังจินตนาการ ไม่ใช่ตอนที่เปิดกล่องออกมาแล้วด้วยซ้ำ พูดง่ายๆก็คือ สมองของเราให้รางวัลกับความเป็นไปได้ มากกว่าตัวของรางวัลจริงๆซะอีก วงจรนี้อธิบายทุกอย่างได้เคลียร์เลยครับ เริ่มตั้งแต่วินาทีที่เราหยิบกล่องขึ้นมา น้ำหนักในมือ เสียงตอนเขย่า จินตนาการไปต่างๆ นานาว่าข้างในคืออะไร ตอนนั้นแหละครับ คือช่วงที่โดปามีนมันพุ่งพล่านที่สุด พอเปิดออกมาปุ๊บ ถ้าได้ตัวที่ชอบก็ฟินกันไป แต่ถ้าได้ตัวที่ไม่ชอบหรือที่เรียกกันว่าจุ่มได้ตัวเกลือ โดปามีนจะดิ่งลงทันทีเลยครับทำให้สมองมันเรียกร้องอยากจะกลับไปสู่จุดที่ตื่นเต้นสูงสุดอีกครั้ง ซึ่งก็คือการซื้อกล่องต่อไปนั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่เคมีในสมองของเราคนเดียวนะครับ เพราะมันยังมีอีกหนึ่งพลังขับเคลื่อนที่สำคัญมากๆเลย ที่โหมกระแสนี้ให้มันแรงขึ้นไปอีก นั่นก็คือพลังของสังคมรอบตัวเรานี่แหละ มันมี สอง แรงขับเคลื่อนหลักๆ จากสังคมเลยครับ อย่างแรกคือความหายากหรือ scarcity effect การที่มันมีตัว Secret หรือ Super Secret ที่ผลิตออกมาน้อยมากๆ เนี่ย มันทำให้กลายเป็นของ rare ทันที ตัว Secret บางตัวราคาขายต่อพุ่งไปถึงหลักหมื่นหลักแสนเลยนะทำให้การได้มาครอบครองมันรู้สึกเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลย ส่วนอย่างที่ สอง คือความกลัวตกกระแส หรือ FOMO ที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ก็แหม ความรู้สึกพิเศษนี่มันหอมหวานจริง ๆ นี่ครับ ในขณะเดียวกันพอเราไถฟีดโซเชียลมีเดียแล้วเห็นเพื่อนๆ อวดน้อง Labubu อวดน้อง Crybaby กันเต็มไปหมด มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าไม่มีบ้างจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะ จะตกเทรนด์นะ ซึ่งมันก็คือความต้องการพื้นฐานของมนุษย์เราเลยครับ ที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม เอาละครับ มาถึงช่วงท้ายกันแล้ว ที่คุยกันมาทั้งหมดนี้ ไม่ได้จะบอกว่าการสะสมอาร์ตทอยมันดีหรือไม่ดีนะครับ แต่มันเหมือนกับการที่เรามีแผนที่สมองของตัวเองอยู่ในมือทำให้เรารู้ว่าเรากำลังอยู่ที่ไหน แล้วจะเลือกเดินไปทางไหนต่ออย่างมีสติ การสะสมอาร์ตทอยมันเป็นงานอดิเรกที่สร้างความสุขได้มากจริง ๆ ครับ แต่เมื่อเรารู้เท่าทันกลไกของสมองและสังคมแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถสนุกกับมันอย่างพอดีพอดี เช่นการตั้งงบประมาณในการจุ่มแต่ละเดือน หรือการเอาตัวซ้ำไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆ แทนการซื้อใหม่อย่างเดียว เราสามารถเป็นนักสะสมที่มีความสุข และจัดการการเงินได้แบบฉลาดฉลาดๆไปพร้อมกันได้เลยครับ สุดท้ายนี้อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองกลับไปคิดกันเล่นๆนะครับว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่เราต้องการคือตุ๊กตาที่อยู่ในกล่อง หรือว่ามันคือความตื่นเต้นของการตามล่ากันแน่ ครั้งต่อไปที่หยิบกล่องสุ่มขึ้นมา ลองสังเกตความรู้สึกของตัวเองดูนะครับ มันน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการสะสมครับ